ง่วงเหรอ
นิดหน่อยอ่ะ
ง่วงก็นอนตักกูได้นะ
ไม่เป็นไร
นอนไปเถอะ
บอม ทำไมมึงถึงชื่อวิศวกรวะ
ก็พ่อแม่กูอยากให้กูเรียนวิศวะ ตามภาษาพ่อแม่ที่อยากวางอนาคตให้ลูกแหละ แต่กูไม่ชอบเลขไง ก็เลยเอาดีเรื่องจำดีกว่า
เสียดายชื่อวิศวกรวะ
แล้วมึงอะ ทำไมชื่อนิติกร
ก็พ่อกูอะเป็นผู้พิพากษา แต่กูอะ ดันจำอะไรไม่เก่ง เลยมาดีด้านคำนวณ พอรู้ตัวอีกทีอะ กูก็คำนวณไม่เก่งเหมือนกันอะ แล้วพ่อแม่ไม่ว่าอะไรมึงเหรอ ที่มึงเรียนนิติอะ
พ่อกูอะไม่อะไรหรอก แต่แม่กูน่ะสิ ไม่คุยด้วยเป็นเดือนเลย แล้วมึงอะ
ที่บ้านกูอะเขาไม่อะไรหรอก เขาให้กูเลือกเอง เพราะกูต้องอยู่กับมันอีกสี่ปี แล้วเรื่องที่แม่ไม่คุยกับมึงเป็นเดือนอะ จะทำไงวะถ้ามึงได้เรียนอะ
กูก็แค่บอกเขาว่า จะหาลูกสะใภ้เรียนวิศวะให้ เขาก็โอเคแล้ว